สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยค่ะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์นะคะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ รู้ไว้ก่อนจะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคม จะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ สำหรับราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ มาเริ่มกันก่อนที่เรื่องงาน การงานของชาวราศีกันย์ในครึ่งเดือนแรกการงานจะดีขึ้น เพราะมีทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารเดินจรมาอยู่ในภพเรือนการงาน และดาวทั้งคู่เป็นดาวคู่มิตรกัน จะส่งผลให้ปัญหาที่คุณเจอยังไงก็ยังเจอเหมือนเดิม แต่เพียงแค่ว่าคุณจะมีทางออกที่ดี หรือมีคนช่วยเหลือในช่วงต้นเดือนค่ะ สำหรับชาวกันย์ยังไงช่วงนี้ยังต้องอาศัยความรอบคอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวพุธยังคงเดินไม่ปกติเดินถอยหลัง แต่อีกไม่นานค่ะ คุณอดทนแค่ถึงวันที่ 6 พฤษภาคมเท่านั้น คุณอาจจะต้องเจอปัญหาบ้าง ทนเสียงบ่นบ้าง เสียงตำหนิจากหัวหน้าหรือลูกค้า ยังไงอดทนไปปล่อยเขาไปค่ะ เพราะคุณเองก็อาจจะพูดผิดหรือมีการหลงลืม หรืออาจจะทำเอกสารผิดพลาด อันนี้เกิดขึ้นได้ในช่วงต้นเดือนค่ะ ยังไงทุกอย่างจะดีขึ้นหลังวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ พอหลังจากดาวพุธเดินมาเป็นปกติแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น หลังจากวันที่ 6 พฤษภาคม การงานจะดีขึ้น การงานต่างๆ จะมีงานพิเศษหรือโอกาสต่างๆเข้ามา มีโอกาสที่ในส่วนของงานคุณจะเติบโต แล้วก็มีงานที่ทำให้คุณสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในช่วงนี้ค่ะ ข้อแนะนำของชาวกันย์สำหรับช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังแบบนี้ จะแนะนำว่าเวลาคุณทำอะไรควรมีหลักฐานพยานในการทำงาน หรือทำอะไรในเรื่องสำคัญสำคัญก็ควรรายงานผู้ใหญ่อยู่ตลอดค่ะ ในมุมของเจ้าของธุรกิจเจ้าของร้านค้า ในช่วงต้นเดือนควรทำอะไรรอบคอบ อย่าไว้ใจลูกน้องจนเกินไป ลูกน้องอาจจะทำผิดพลาด จนเกิดผลกระทบต่องานได้ แต่พอหลังจากวันที่ 6 พฤษภาคมไปแล้ว ดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติ ลูกน้องของคุณก็จะกลับมาทำงานให้คุณได้ดีเหมือนเดิมค่ะ มุมงานดีๆก็มีค่ะสำหรับคนที่ทำงานออนไลน์ทำงานแบบไม่มีหน้าร้านทำงานกับคนต่างชาติต่างภาษา อันนี้จะมีมุมเติบโต มุมได้กำไรมากขึ้นกว่าเดือนก่อนๆค่ะ มาเรื่องเงินและโชคลาภกันบ้าง คุณมีเกณฑ์จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งรายได้มาจากงานเสริมจากงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือลูกค้าใหม่ๆ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรในภพเรือนการงาน เงินของคุณจะมาจากงาน รายได้จะเพิ่มขึ้น งานก็จะเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าขยันแล้วรวยค่ะในช่วงครึ่งเดือนแรก สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ช่วงนี้ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะทำให้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดอาจจะมีคนเข้ามาจีบ อาจจะเกิดการทะเลาะกับคู่จากที่คนมาจีบได้ ส่วนคนโสดคนที่เข้ามามักจะมาจากคนในที่ทำงานหรือวงการการทำงานค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเช่นการปวดหัวเป็นไข้หรือแม้กระทั่งโควิดยังไงถ้าเป็นผู้สูงอายุอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนเรื่องที่ต้องระวังอื่นๆก็จะเป็นเช่นของหายเครื่องใช้ไฟฟ้าพังดังนั้นหากคุณเก็บข้อมูลในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็แนะนำว่าให้เก็บ backup ไว้ให้ดีค่ะอาจจะมีเกณฑ์เครื่องเสียหรือเครื่องหายได้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ยังศึกษาอยู่ยังเรียนอยู่ชาวกันย์ครึ่งเดือนแรกอาจจะเบลอหลุดหลงลืมความจำไม่ดีต้องมีคนช่วยหรืออาจจะต้องเรียนพิเศษเพิ่มเติมต้องหาคนมาติวเพิ่มค่ะ สรุปครึ่งเดือนแรกของชาวราศีกันย์ช่วงสัปดาห์แรกอาจจะต้องระวังเรื่องคำพูดเอกสารสัญญาต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีต้องรอบคอบทำอะไรให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่หัวหน้าพอพ้นวันที่6พฤษภาคมไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นการงานจะเข้าที่เข้าทางมีความราบรื่นมากขึ้นการงานของคุณมีเกณฑ์เติบโตถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะมีกำไรดีขึ้นคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศงานออนไลน์งานไม่มีหน้าร้านงานที่ต้องทำเกี่ยวกับคนต่างชาติจะเติบโตเป็นพิเศษเงินที่ได้มาจะได้มาจากงานงานจะเพิ่มขึ้น เรียกได้ว่าดวงชาวกันย์จะดีเฮงปังขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ รับความเฮงความปังแล้วอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะขอบคุณค่ะ